ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กับฟูลทีมสเปอร์กันดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็น full สเปอร์ที่โคตรโหดนะครับผมอันนี้คือแค่เซิร์ฟๆนะจริงๆเจ้าของนี่เขามีแบบตัวโหดๆอีกเยอะเลยครับผมนะตอน 20 TS แบบนี้ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเน้นแบบตัวบวก 8 แล้วก็พวกไอคอนที่มันบวก 4 บวก 3อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวพวกเนี้ย บวก 5 VTR เบลเนี่ยซอน 20 TS บวก 5 เนี่ยคือมันธรรมดาไปนะครับผมเรามาเน้นบวก 8 กันดีกว่านะครับผมช่วงนี้ผมก็เน้นบวก 8 ด้วยนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับผมถ้าใครมีทีมบวก 8 สวยๆเป็น full team หรือว่าเป็น full team รวมๆบวก 8 เก่งๆแบบนี้ก็ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวได้นะครับผมช่วงนี้กำลังอยากรีวิวอยู่นะก็ส่งเข้ามากันเยอะๆผมทางเพจนะครับโอเคมาต่อที่สเปอร์ของเราดีกว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีไอคอนถึง 3 ตัวทีเดียวนะบวก 3 ถึงบวก 4 เลยนะครับไอคอนก็จะมีแกรี่ลีนิเกอร์กับเท็ดดี้เชอริงแฮมไอคอนนะครับสองคนนี้ต้องบอกเลยว่า ลีนิเกอร์นี่ผมเคยจับผ่านๆมานะก็เร็วหาช่องดีครับเด่นๆคือหาช่องกับความเร็วนะครับผมแล้วก็ยิงค่อนข้างคมอยู่นะครับแต่ว่าที่เป็นข้อด้อยเลยจะเป็นเรื่องของความแข็งนะครับผมคือโดนชนไม่ได้เลยครับผมด้วยรูปร่างที่ตัวเล็กนะถึงแม้จะมีค่าความแข็งแกร่งถึง 112 นะครับผมแต่ว่าชนไม่ได้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเอามาวิ่งหาช่องนี่คือแจ่มนะครับผมส่วนเท็ดดี้เชอริงแฮมนี่ผมไม่เคยเล่นนะน่าจะเก่งเรื่องโหม่งบอลนะครับสำหรับเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวไปลองเล่นด้วยกันครับอันนี้เป็นบวก4เลยถ้าบวก5นี่คืออย่างโหดนะผมว่าเนี่ยใช่ครับนี่ครับ
Okay.
stat แบบข้างล่างนี่คือแดงเถือกนะก็นั่นแหละครับเป็นบวก4วันนี้ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับผมโหม่งบอลน่าจะแจ่มนะครับผมหาช่องก็น่าจะดีอยู่นะ122เท่าลีนิเกอร์เลยนะครับแต่ช้าแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็มีคริสเตียนอีริกเซนครับผมปีฮอตบวก8นะเรียกว่า top หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไม่น่า top มั้งปีนี้ครับอีริกเซนน่าจะมีปีที่เก่งกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้มันก็โหดแล้วครับผมสำหรับอีริกเซนปีฮอตบวก8นะนี่เลยครับ stat ทั้งในนะ ก็เด่นเรื่องของการส่งบอลนะครับผมส่งบอลแล้วก็การควบคุมบอลความคล่องตัวอะไรพวกนี้นะครับสำหรับอีริกเซนก็เป็นกองกลาง playmaker นะตัวทำเกมนะครับประมาณนั้นนะถนัด2เท้าด้วยนะเนี่ยถือว่าแจ่มนะครับผมแล้วก็มีกองกลาง2ตัวผมเรียกว่าแน่นๆเลยนะครับเป็นมูซาซิโซโก้นะครับ19 CL บวก8นะครับแล้วก็โลเซลโซบวก8ปีวันทูวัตนะครับสำหรับซิโซโก้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ แต่ก่อนนี่คือแม่งโคตร OP เลยนะคุณผู้ชมครับเป็นตัว meta ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับแต่ก่อนแต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่รู้มันยัง meta อยู่หรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่ได้จับเขานานแล้วเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ด้วยนะครับแต่ว่าก็น่าจะเก่งเหมือนเดิมแหละนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของเกมรับที่ดีนะครับสำหรับซิโซโก้นะเพราะว่าเล่น CDM นี่คือเป็นตำแหน่งธรรมชาติของเขาเลยนะครับนะก็น่าจะแจ่มนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้นี่คือผมจับมายืนเป็น CM นะครับเพราะว่าเรามี CDM อีกตัวหนึ่งแล้วมันไม่มี CM มายืนนะครับผมแล้วก็มีโลเซลโซตัวนี้ลืมให้ดู stat นะครับโลเซลโซนี่ตำแหน่งจริงเป็น playmaker นะ กลางรุกนะครับแต่ว่าจับ CM เหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับก็เด่นเรื่องของการส่งบอลนั่นแหละเหมือนอีริกเซนเลยครับผมเป็น playmaker เหมือนกันนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับผม แล้วก็มีอีริกไดเออร์ครับตัวนี้นะครับผม PGR นะก็เอาจริงก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับตัวนี้ดูดิ stat มันก็เฉยๆนะเอาจริงสำหรับผมนะครับแต่ว่ามันก็บวก8อะเอามายืนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับเป็นโทบี้อันเดอร์ไวเรลปี up นะครับผมปี UP นั่นเองครับปีใหม่เลยนะตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดของอันเดอร์ไวเรลแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยครับเพราะว่ามันปีใหม่เนาะความเร็วนี่ถือว่าแจ่มจัดอยู่เหมือนกันครับผม111นะตัวก็ไม่ได้สูงมากหรอกแต่ว่าก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ <laughs> ก็ปะทะเยอะมากนะครับนะเด่นๆนะครับผมส่วนโซแคมเบลไอคอนนะครับตัวนี้น่าจะเก่งอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นไอคอนเลยครับผมเร็วตัวใหญ่นะครับผมแข็งแกร่งโคตรๆนะครับหม่งบอลก็โคตรดีนะครับผมนะเก่งแน่นอนครับตัวนี้แล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายกับแบ็กขวานะครับเป็นแชทอูริเย่นะครับผมแล้วก็แดนนี่โรสนะครับสองคนนี้นะก็เป็นแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาที่เอาจริงในฟูลทีมสเปอร์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่ครับผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าในคลิปนี้มันมีบวก8ก็ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผม stat ก็ดูดีอยู่นะกลางๆครับไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็มีอุโกโยลิสนะครับผมปี 20 นะตัวนี้บวก8นะครับผมก็ stat ประมาณนี้นะครับตัวลด HP แต่ว่า FP มันก็เหลือเยอะอยู่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็อย่างที่บอกไปครับมีเบล VTR ตัวนี้ไม่ต้องดู stat หรอกเนาะน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วผมมีเบิร์ชไวครับตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะอาจจะใช้ครับในคลิปนี้แล้วก็มีซิกเกอร์ซันตัวนี้ก็เคยใช้ในฟูลเอเวอร์ตันแล้วนะซอนทึงมินนี่ก็น่าจะรู้กันอยู่ครับผมใช้กันเยอะนะครับตัวนี้เก่งครับ แล้วก็มียูริบิเชเช่ครับผมคนนี้เคยอยู่สเปอร์ด้วยนะ ก็เอามาเป็นตัวสำรองได้ครับผมนะอยู่3ปีเลยนะครับผมช่วงดาวรุ่งนะแล้วก็วันวิสก้าตัวนี้ไม่เคยอยู่สเปอร์นะครับผมอยู่แมนยูนะ <laughs> เขามีเฉยๆครับมีโจฮาร์ดบวก5ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็มีลีเนเกอร์ TT บวก8กับโซเคเมล TT บวก8นะก็ใช้ไอคอนดีกว่านะครับประมาณนั้นนะก็ตามนี้นะครับผมสำหรับนักเตะตัวจริงของเราก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับผมพลังไอคอนผสมกับพลังบวก8นี่ก็น่าจะแจ่มใช้ได้ทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมมันก่อนนะครับสำหรับแท็กติกทีมเนี่ยผมปรับอะไรไว้หรือเปล่าผมปรับไว้ประมาณนี้นะผมปรับไว้ตั้งนานแล้วนะครับผมนี่ครับ My Tactic 2นะครับก็เหมือนเดิมครับผมแท็กติกก็คล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับทุกคลิปตามนี้นะครับแล้วก็แท็กติกนักเตะเดี๋ยวขอปรับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นเกมรับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแท็กติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับแผนแท็กติกแล้วก็นักเตะครับส่วน team color ก็บวกยิงไกลอีก2ครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลบวก1นะครับนะก็ได้ตามนี้เลยนะครับผมก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมสำหรับทีมนี้นะมูลค่า4 แสนล้านครับผมนะไอคอนประสานกับบวก8ครับผมมันจะโหดขนาดไหนนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าครับผมไปฮะ มาคุณผู้ชมครับผมมาลุยกันเลยครับผมนัดนี้เจอกันเนอร์สด้วยครับอาร์เซนอลนะสเปอร์เจออาร์เซนอลนี่มันอะไรกันครับ <laughs> มา เข้าไปโอเคได้บอลครับอันเดอร์เวเลชนได้ดี ใช่แล้ว โอเค ขึ้นมา ได้สวนไหมทำไมนักเตะมันดูช้าทุกตัวเลยวะ <laughs> คือแบบดูช้าทุกตัวเลยคุณผู้ชม ขึ้นก่อน เชอริงแฮม จ่ายทะลุเลยครับจังหวะนี้วิ่งมาได้ดี เลียดโอ้โหไม่ได้ได้ไงวะหน้า เฮ้ยเฮียตักมาได้ด้วย แล้วบอลเอาลงได้ด้วยครับ ชิบหายแล้วครับผมตรงกลางหน้าอาร์เซนอลแม่งมีแต่ตัวใหญ่ด้วย โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโอ้โหเกือบโดน เสียวเลยครับเสียวเลย จะแพ้อาร์เซนอลไม่ได้นะอลีร่วมเมืองนะ <laughs> มาก่อน พลิกมา ลีนิเกอร์หนีโอ้โหหนีไม่ได้ว่ะลีนิเกอร์มันตัวเล็กครับเหลี่ยมมันไม่สู้เขาอะ โอเค แล้วก็คืนมาครับ ไปเอง ไปเองครับจังหวะนี้ความเร็วมี ไปเอง กลับทางเดิมกลับทางเดิมมาได้ครับ ตบ เรียบร้อยครับผมโอเค ลีนิเกอร์จ่ายให้เชอริงแฮมครับต้องชมความเร็วของลีนิเกอร์เลยพวกนี้ความเร็ว120ครับระดับ120นะ มันต้องอย่างนี้ครับผม ได้สวนว่ะมา โรเซโซ fake shot เข้ามาหลบมาได้ครับ กลับทางเดิม เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห คุณยิงเลยแล้วกันโอ้โห ทุลักทุเลนะครับ เบียดเข้าไป มาอีกจังหวะหนึ่ง อีกจังหวะเดียว มาอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดไปแล้วครับอูริเย่แบ็คขวาเปิดลุ้นดีไหม ตบ โอ้ อะไรครับเจอลิงแฮม ไม่เข้าได้ไง เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย มุดโซเคมเบลมาได้ไง นายมุดมาได้ยังไงกัน โอเคจิ้มมา สวนไปชิงกันมาไปครับอีเซน เฮ้ยเกือบเสียนั่นน่ะเฮ้ยโหจ่ายยังจะจ่าย <laughs> ไปติดอีกนะ โอเคครับ มาครับผมอูริเย่ ไปแล้วครับอูริเย่ ได้อยู่ ตบ ซัดดิ ลีนิเกอร์นี่คือตัวหวังผลเลยครับกองหน้ายิงอยู่คนเดียวเลยนะ เชอริงแฮมนี่คือผมรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ค่อยเท่าไหร่คุณผู้ชมครับคือแบบเล่นยากอะเชอริงแฮมอะค่อนข้างช้าแล้วก็พลิกตัวช้าครับผมวิ่งก็ช้าพลิกตัวก็ช้านะสู้ลีนิเกอร์ไม่ได้ครับผมถ้าเทียบความเก่งอะ <laughs> สำหรับผมนะ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วหลุดมาได้ไงอะ หลังสองตัวไม่อยู่ครับ what มันเกินไปดูฮะคุณผู้ชม ดูดิอะไรอะ ไม่เอาขาไปจิ้มนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหโดนเลยครับ งงมากเลยลูกนี้ไม่น่าโดนฮะ คือลุมสองขนาดนั้นน่ะแล้วแบบเขายังไม่ได้เหลี่ยมดีกว่าเลย ไปแล้วครับผม สวย กลับมา ซัด เชอริงแฮมยิงสักทีครับผม ต้องชมอีกเส้นครับลูกนี้ฝ่ามาดีครับ สวยพลิกมาดีโอ้โหแล้วช่องนี้ โอ้แต่มันวิ่งไม่ได้ดีเลยครับ มา ไปครับให้เราไปให้เราไปตรงกลางโอ้กว่าจะจ่าย เอายังได้ครับกลายเป็นดีจ่ายซัดนาเท็ดดี้ไม่ทำให้ผิดหวังว่ะแม่ตอนต้นเกมนี่บ่นนะแกครับนะแกยิงโชว์2ลูกเลยนะครับผม ดักได้อันเดอร์ไวเรลนะครับ ไหลมาอ้าวหลุดเลยครับผมแบบนี้ไปเองดิครับแต่ค่อนข้างช้านะเอาจริงค่อนข้างช้าเลย เขาไม่ออกมาผมจะยิงเลียดทำไมวะ เปิดเข้ามาครับ เบลมง เรียบร้อย 4-1 ไปครับแกเรตเบลมาเงียบๆแต่มานะครับ ลูกนี้ตอร์ปิโดไปครับผม ยังไม่จบอีกเหรอ ถ้าได้อีกก็เอาอีกครับ เอาอีกก็เอาอีกอะ ติดดิ ได้ดิครับเอามั่วมาก็ได้ด้วยครับ ตบ ไม่ได้ครับ โอเคจบเกมไปครับผมแม่ เรียบร้อยครับตอนนี้ 4-1 ก็โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟูลทีมสเปอร์บวก8แล้วก็ผสมตำนานทีมนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า มันเป็นทีมที่เอาจริงมันก็เก่งครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะตึงอยู่นะในการเล่นจริงครับผมโดยเฉพาะเชอร์ลิงแฮมเนี่ยนะครับผมคือเป็นตัวที่ stat ดีครับแต่ว่าด้วยความที่เขาช้านะครับผมความเร็วช้าวิ่งช้าแล้วก็แบบค่อนข้างจะพลิกตัวช้าด้วยนะเลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ทำให้มันค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับนาเท็ดดี้นะแต่ว่าถ้าเอามาเป็นแบบตัวโหม่งตัวรอยิงอะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะได้ครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมเน้นเป็นแบบทำชิ่งแล้ววิ่งอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันเล่นยากนะครับสำหรับเท็ดดี้นะก็เลยคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมในคลิปนี้นะสำหรับเท็ดดี้นะส่วนลีนิเกอร์นี่ผมไม่ผ่านนะครับให้ผ่านเลยนะคือเขาทั้งเก่งครับเล่นง่ายมากครับผมสำหรับลีนิเกอร์บวก3ตัวนี้นะครับผม ส่วนกองกลางเนี่ยโลเซโซกับอีริกเซนเนี่ยจ่ายบอลดีครับจ่ายบอลดีเลยครับแต่ว่าซิโซโก้กับไดเออร์นี่คือเล่นเกมรับดีแต่ว่าจ่ายบอลนี่ไม่ได้เลยครับจ่ายโคตรกากนะ ก็จ่ายติดบ้างอะไรบ้างครับผมไม่แนะนำเอามาจ่ายครับเอามาเล่นเกมรับอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับสำหรับซิโซโก้กับไดเออร์นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็มารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับฟูลทีมสเปอร์ชุดนี้ครับก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะส่วนใครที่มีทีมบวก8แบบนี้เป็นฟูลทีมหรือว่าจะเป็นทีมแบบทั่วๆไปบวก8เก่งๆก็ส่งเข้ามาให้ผมรีวิวทางเพจได้นะครับนะก็ส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ